สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม RV Channel นะ กับ map ที่มีชื่อว่า Forsaken ของปลอมอีกแล้ว ใครที่เบื่อผมก็จะรีวิว map อื่นแล้วนะครับผม ขอถ่ายอันนี้ให้จบก่อนนะครับทุกคนซึ่งผมก็จะรอ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอเคนะทุกคนเกมก็ได้จบลงแล้วนะทุกคนก็ถือว่าผู้รอดชีวิตเป็นฝ่ายชนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตานี้กันว่าใครจะได้เป็นฆาตกรนะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมเดาเนี่ยก็คือผมไม่ก็ผู้ชายคนนี้นะครับผม แต่คิดว่าเป็นผู้ชายคนนี้นะ มาก่อนผมแน่นอน 100% โอเคนะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เริ่มเกมกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ได้เริ่มเกมแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นฝ่ายของผู้ชายนะครับผมที่เป็นไป ซึ่งผมก็จะขอหลบหนีละกัน ผมจะเล่นทั้งหมด7-6 ตาพอนะครับ อาจจะงงว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนนะครับผมจาก7ตาเป็น6ตาแล้วทุกคนเพราะว่าเวลาไม่พอนะครับ โอเคนะทุกคนก็ถือว่าได้ถ่ายอยู่นะครับ ผมก็ขอซ่อมไฟไปก่อนเลยอ้าวโอเคโอ้ยเอาใหม่เออไม่ได้วะเขาติดตามคุณ เฮ้ยอยู่เจอ FC ไหมเนี่ย บอกก่อนนะ FC เหรอ FC เหรอน้อง FC เหรอเฮ้ย FC นี้เฉยไปดีกว่าเขาเลยจะอยู่ก็อยู่แต่เอ้ยไม่อยู่แล้วเว้ยโอ้ยกูกำลังจะตายเฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องมาไล่ผมเพียงคนเดียวด้วยวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ก่อนพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอันนี้ผมเป็นไข้เป็นโควิดนะทุกคน <coughs> ก็เลยจะได้รีวิวแบบจะรีวิวแบบไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่เอ้าเฮ้ยกูตายกูตายแล้วเฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะเหลือคนเดียว โอเคเราตัดไปตอนที่เกมมันจบกันเลย
ตัง
ฆาตกรชนะแล้วทุกคน
บอกแล้วนะ สนใจไม่มีตังค์ไงมี50 บาทเดี๋ยวเขาก็ใช้หมดเลยป่า
ฉันชนะแล้วยังไงต่อ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าตานี้ใครจะได้เป็นนะซึ่งไม่ต้องสืบหรอกว่าใครได้เป็น โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอเค มาเลย มาแล้วทำไม skin อย่างนี้พูดแต่ skin โคตรสวยอะ skin อย่างสวยโอเคมา อุ้ย นี่มันของพันเดียวกับข้าเลยนี่ เดี๋ยวนะอุ้ยเจอวอลเทโคล่า เดี๋ยววางกับดักก่อนแล้วกัน ปูมปูมปูม เปรียวมากวางกับดักตรงนี้ เอาไปข้างนอกก่อนเจอแกแล้วฉันเจอแกแล้วปูม ไปไหนพี่โอ้โหชัดเลยโดนกับดัก มาพี่ ขอฆ่าคนคนเดียว คนเดียวคนเดียวอ้าวเฮ้ย ทำไมทำกันแบบนี้วะ มา คนต่อไป รายต่อไปจะเป็นใคร ขอให้มันอยู่ภายในห้องนี้ และแน่นอนมันต้องอยู่นี่นั่นไงฉันเจอคนหนึ่งแล้วปุ้ม ไปไหนพี่ไปไหนไปไหน ไปไหนพี่ไปไหนพี่ ปุ้ม เอาเฮ้ยกัดขังตัวเอง โอ้โห ออกอีกทางออกอีกทาง อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีพวก แกต้องการอะไรหรือเปล่าต้องการอะไรหรือเปล่าพี่ ช่วยบอกผมหน่อยนะพี่ว่าพี่ต้องการโอ้ย stamina โอ้ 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 เป็นไงโดนไหม เดี๋ยวบอกแล้วไม่โดนอ่ะนั่นไง โดน นอ นอ เวลาก็จะหมดแล้วเวลาก็จะหมดแล้วพอได้ฆ่าคนหนึ่ง ฆ่าคนหนึ่งก็ยังไม่ดี อีกสองคนที่เหลืออยู่ไหน เฮ้ยมีการอัปเดตใหม่ ด่านนี้มีการอัปเดตนะครับ เดี๋ยวนะ เหมือน ว่าจะอยู่แถวๆนี้ ว้าวครูคริส ทำไม stamina กูไม่หมดเลยวะน่ะ หุ้ยหนังที่เก่ามาก แล้วก็หนังเรื่องครูคริสก็มีจูราสสิกก็มีอันนี้หนังเรื่องอะไร หาคนไม่เจอ หายไปไหนกันหมด เอ้าเฮ้ย โผล่ออกมากันหน่อยดิ เจอคนหนึ่งแล้วเว้ย กูเจอคนหนึ่งแล้วเว้ย ทำอะไรพี่ ทำอะไรพี่ เวน ไปไหนพี่ พี่จะไปไหน ขอหนามเลยละกันปาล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 าบูมเรียบร้อยครับกูแพ้ เหลือ2คนสุดท้ายเดี๋ยวโชคดีเราข้ามไปได้2คนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตาที่3กันเลยดีกว่าไป โอเครอบนี้เราจะได้หนีจากแขก66นะครับผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเหมือนกันแต่ว่า ขออย่างเดียวคือ อย่าทำร้ายผมเลยนะพี่ ผมยังไม่อยากตุยตอนนี้ โอ้โห เวรจริงๆมันมาทำไมตรงนี้สัตว์ประหลาดมาหนีแล้ว ข้ามันทับกับทับทับทับข้ามันทับ ทับวางกับดักสิทับ กูขอร้องไอ้ทับมึงช่วยกูด้วย ทับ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  เวนทับอย่าพามาที่นี่นะ กูยังไม่อยากตาย อยู่แถวๆนี้แหละเชื่อ หมายถึงสิ่งที่จะซ่อนอะอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ย หลบอยู่ข้างในก่อนเฮ้ย หวัดดีปาบูเอเลียสเราอยู่ที่นี่เองอย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นจะขออยู่ด้วยนะเก๋ได้โยโย่อ่ะอยู่ในท้องเราโจโจอ้าว ไปไหนอ่ะ ไปไหนกันหมดวะเนี่ย หายไปไหนกันหมดวะ ออกมาให้เห็นหน้ากันก่อนสิ โอ้โหสัตว์ประหลาดมา สัตว์ประหลาดมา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 มาเลยครับสัตว์ประหลาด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 มันใกล้ผมสัตว์ประหลาดมันใกล้ผมสัตว์ประหลาดมันใกล้ผมมันกำลังจะฆ่าผม เพราะฉะนั้นหนีแล้ว หนีแล้ว เอ้ สัตว์ประหลาดฆ่ากู โหสัตว์ประหลาดอย่างเฟี้ยวอ่ะ เหมือนออกมาจากขุมนรกเลยซึ่งเจ้าสัตว์ประหลาดมันก็คือเจ้าแขก66เนี่ยเอง ซึ่งตาต่อไปคนที่จะได้เป็นก็คือคนนี้ <coughs> ขอดูก่อนนะเขาได้ ตัวอะไร อ๋อเขาเป็นตัวปลาให้เราเห็นแล้วก็เป็น โซนิกมั้งผมไม่แน่ใจ คนนี้ สัตว์ประหลาดนายเห็นแล้วใช่ไหม รีบฆ่าเขา ซะนะ เดี๋ยวจะได้จบๆเนาะ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เล่นเป็นตาที่5กันเลยดีกว่าเอ้ยมันยังเหลือคนอีกเหรอ อ๋อที่ปลาบูของเรานั่นเองโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผู้เล่นชนะกันเลย ฆาตกรชนะเฉยเลย มันเป็นไปได้ยังไงครับตุ ผมก็มีท่าแบบนั้นน่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา มาดูกันตอนนี้น้องปลาเราจะได้ปินนะครับโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เริ่มกันเลยดีกว่า โอเคฆาตกรรอบนี้คือ โซนิกนี่เป็นตาที่5แล้วทุกคน ตาเกือบท้ายสุด โอเคอันนี้เป็นด่านที่คุ้นเคยที่เราเล่น Forsaken ของจริงอะทุกคนที่เราหนีครูคิดอะนะ ซึ่งแน่นอน ผมจะไม่ยอมโดนครูคิดไล่แต่นี่มันไม่ใช่ครูคิดไงนี่มันโซนิกเพราะฉะนั้น ผมก็จะ มาเก๋เต้เยอะๆอยู่ในทางลักโจโจอะโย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  เพื่อนมาทำ quest กันเถอะ เวนของจริงเวนของแท้เดี๋ยวเวนของจริงมันต้องโดนกูแน่ๆ โซนิกมา โซนิกมาทุกคนช่วยผมด้วย เดี๋ยวนะโซนิกไม่ตามมาแล้วใช่ไหม ไม่ตามมาก็ดีแล้วจะได้หลบหนีได้ทัน ไม่อยากตุย เพราะฉะนั้นก็ มาเก๋เต้นโยโย่ อยู่ดีๆทองลงจูจูซะนะ โยโยโยยายัสคอม โอเคนะทุกคน รู้สึกว่าผมจะรอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซนิกมาได้ไงโซนิกมาได้ไงมันมาหาผมได้ไงเฮ้ยโซนิกโซนิกอย่าตามมาโซนิกอย่าตามมา โอเค รอดแล้วรอดแล้ว เก๋เต้นโยโย่ อยู่ดีๆทองลองโจโจอะเก๋เต้นโยโย่ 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 อยู่ดีๆทองลองโจโจ เก๋เต้นโยโย่ อยู่ดีๆทองลองโจโจอะเก๋เต้นโยโย่อยู่ดีๆทองลองโจโจอีเวน อยู่มาได้ไง โซนิกเพิ่งมาได้ไงวะ
เปิด เปิดเลย
เดี๋ยวไม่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 พวกช่วยกูด้วย เดี๋ยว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  ผมกำลังจะรอดแล้วทุกคนเวลาก็จะหมดแล้ว โอเครอดแล้ว yes รอดแล้วรอดกันเหลือ2คนเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตาสุดท้ายกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็น ซึ่งผมคิดว่าคนนี้ได้เป็นนะทุกคนเป็นแซน ฆาตกรรอบนี้ก็เป็นแซนนั่นเองครับทุกคนที่เราจะต้องหนี และซึ่งแน่นอนผมไม่ถนัดหนีเจ้าแซน และคือบอกก่อนเลยว่าบรรยากาศคือน่ากลัวกว่าผิดปกติ แต่ว่ามันจะมีความลับอยู่ก็คือมันจะมีอยู่ด่านที่มันจะมีรถจอดอยู่แต่ว่าเรายังไม่ถึงด่านนั้นนั่นเองโอ้ย โอ้ยผ่านหน้าเจ้าแซมไปเลย <coughs> ว่าแต่เจ้าแซมมันไม่เห็นผมได้ไงวะ งงไหม เออรอดได้อย่างหวุดหวิดเลย ที่เหลือก็มาเต้นรอไปเลย เมื่อเจ้าแซมยังหาผมไม่เจอก็ สนุกมันฮาไปครับทุกคน ทีนี้ผมรู้สึกว่าเจ้าแซนมาแล้วว่ะ นั่นไงมันมาของจริงมาของแท้มาของจริง เสียวเสียวเสียวสิ เฉียวผมเลยเมื่อกี้ ผู้ลำเสมีค่าลวงตาจากปาก ที่พร้อมจะทำลายคุณเพราะฉะนั้นผมจะสร้างป้อมปราการไว้ก่อนเลยป้องกัน ป้อมปราการฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน แต่ว่ามันจะตามผมอย่างเดียวเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โหพ่นลำแสงอีกแล้ว พ่นลำแสงอีกแล้วครับท่านโอ้โห ทำลายได้กระดูกไอเวน ขอหนีก่อนเลยละกันใครจะอยู่ก็อยู่แต่ผมไม่อยู่คนนึงแหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไงหลบตรงนี้หลบตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นที่ซ่อนอย่างดีเลยและด่านนี้คือกว้างมาก โอเค ดีเจ้าแซนได้อย่างดี แต่มึงจะล่อมาหากูทำไมกูอยากถาม ฉะนั้นกูอ้อมมาอีกทาง มาหลบข้างใน โอเค หวังว่ามันจะรอดนะ ถ้าไม่รอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เดี๋ยว วิ่ง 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 จังหวะนี้ผมวิ่งแล้ว ไม่อยู่ไม่สนลูกใคร วิ่งอย่างเดียวครับ ยังไม่มีใครตายอีกเหรอวะ <laughs> นึกว่ามีคนตายไปแล้วเนี่ย เอเลียสแม่งไปซ่อนไหนวะ พี่ปาเราไปซ่อนไหนเนี่ย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาเต้นหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันยังไม่มีคนตาย โอ้ แต่เอเลียสกับสองครั้งตายไปแล้วนะทุกคน เหลือผมกับอีกคนนึง เหลือสองคนแล้ว ดูซิว่ามันจะหาผมเจอหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันหาผมไม่เจอหรอก เราก็ต้องระแวงไว้ก่อนนะ ผมจะซ่อนที่อื่นแล้วกัน เชฟ โอ้ ว่าเซ มันอยู่ข้างหน้าผมเลย มันหาผมไม่เจอได้ไงก่อน ผมไปทางนั้นแล้วกัน นี่หลบอยู่ตรงนี้ รอดชัวร์ โอเค รอเวลาหมดแล้วกัน เวลาก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว ตอนนี้อีกคนนึงกับผมยังไม่ตาย รอเวลาหมดเท่านั้นแหละ บอกเลย นี่อะไรอะ่ะ เป็นชุดนะครับ เหยียบเลย สร้างป้อมปราการตรงนี้เลย เขาเรียกว่าป่าคอมโบ อี มันมาแล้ว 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 จะรอดอยู่แล้ว จะรอดอยู่แล้วเชียว มาทำไมตอนนี้ โอเค รอดแล้ว โอเค โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ ใครได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ